พระอาจารย์ หน่วยหรือว่าพระครูสิทธิจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอ เอราวัณสายธรรมยุทธ์นะครับ เอาเรียนเชิญเด้อ เรียนเชิญเรียนเชิญ นะครับทีมงาน จากลูกหลานปู่หน่วยวัดป่าท่าสวย รีบๆครับรีบๆเอา ของเรามาเนี่ยของเราหัวหน้าทีมคุณหมอ มอบรางวัล เจ๊ เจ๊ด้านหลังด้านหลังก็มีว่างั้น ด้านหลัง ด้านหลังก็มี เอาเจ๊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 เอาเจ๊เจ๊มอบให้ด้านหลัง ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง เจ๊เจ๊ ทำลงทานแล้วยังมามอบปัจจัย ให้กับ คณะกรรมการ <laughs> ขอบคุณเจ๊แสงเทียนกองกัญญา
นะคะสาธุบุญนะคะ
จากบริษัทใจกันล็อก1990 จำกัด
เจ้าภาพใจสปอร์ตนะคะ
ขอบคุณเจ๊ยับ
สาธุบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเฮ็ดบุญพี่ก่อน นะคะ เดี๋ยวจะพาไป
เมืองเลย นะครับเจ๊เมืองเลยเชิญหัวหน้าครับนะครับ
ทำบุญนะคะ
มอบของที่ระลึก
นี่เป็นสาราเมตตาฐานสโมนะคะ
เป็นวัตถุมงคล ของหลวงปู่นะครับ
เดี๋ยวเราไปเสียบต้นเงินกันนะคะร่วมทำบุญกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็น ต้นเงินกองกลางนะคะของเรานะคะร่วมบุญ ก็กลุ่มนางรำวันนี้นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะรับบุญไปด้วยกันนะคะบันทึกบุญด้วยกันวันนี้นะคะ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ ครับผม ในการ ที่ ญาติพี่น้องจาก บ้าน หนองแก้วบ้านหนองอิฐบ้านทุ่งสีทองนางรำโดยทีมงานของหัวหน้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ ของรางวัลที่ให้มานะคะขอบคุณนะคะ
หัวหน้าประยอมท่านผอครับท่านผอ
ของรางวัลที่ให้มา
ผอ
นะคะ
พสตของแก้วนะครับนำทีมมา
ก็จะมีทั้งพระนะคะ มีกำไรด้วย
รำถวายหลวงปู่วันนี้นะครับก็ถือว่าได้
นะคะ นี่เป็นคณะกรรมการวัดนะคะ สาธุนะ
ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันนะครับขอกราบขอบพระคุณ ทางท่านผอ.พนอมหัวหน้ารพสตหนองแก้ว ไว้ณโอกาสนี้ขอกุศลผลบุญ ขอบุญบารมีหลวงปู่หลวงปู่ชอบหลวงปู่บัวคำหลวงปู่ บัวทองหลวงปู่ดา แม่ครูอาจารย์วัดป่าสมานุสรณ์จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องชาว ตำบล วันพุธพี่น้องอำเภอหนองอึ่ง ให้ ประสบความสุขความเจริญคิดนึกสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงและร่ำรวยรวย รวยมีความสุขปี 2567 และมีความสุขตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
สาธุค่ะ สาธุนะคะ ขอบคุณท่านกรรมการวัดนะคะต้อนรับอย่างดีมากนะคะ
ใจแมวเอ้ยว่าจะได้พี่น้อง
วันนี้ก็
อ่างน้องมัดแก้วขึ้นมาแล้วยายแมวเป็นจังไร
นะคะ
ตอนที่หลังพระ
ร่วมบุญกันทุกวันที่6นะคะ
มาไหว้หลวงปู่
วันที่ 6และวันที่7นะคะ
ว่าไง
ของเดือน
ยายแมวยายหญิง
มกรานะคะในทุกปีนะคะ ในวันบูรพาจารย์นะคะวัดหลวงปู่ชอบ
เป็นได้เนาะ อื่นจะหลังตอนเช้าเมื่อ
ฐานสโมนะคะ
อื่นเช้าเนาะ
นี่โรงทานหม้อใหญ่เลยนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะนะคะ ด้านนอกก็จะมีโรงทานเยอะเลยนะคะวันนี้ก็คือทั้งวันนะคะ
ครับพี่น้อง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องนะครับโรงทาน ทุกโรงทานที่ท่านมาทำโรงทานเสร็จแล้วนะครับ ให้นำป้ายโรงทานมารับของที่ระลึกมารับวัตถุมงคล ของหลวงปู่นะครับที่กองอำนวยการวัตถุมงคลในศาลานะครับบริเวณในศาลา แจ้งคณะกรรมการนะครับให้นำ ป้ายโรงทานนะครับก่อนที่ท่านจะกลับนะครับก่อนที่ท่านจะกลับก็ขอให้นำป้ายโรงทานนะครับมารับวัตถุมงคล กับคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการ ที่กองอำนวยการ แผนกวัตถุมงคลที่ในศาลานะครับจะได้
ซื้ออะไรก็ไม่ได้
รับของที่ระลึก
เราไม่ได้ให้
ไว้เป็นสิริมงคล
เราไม่ให้ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดทำโรงทาน
เอาไปทำบุญแล้วค่ะ
คณะได้เสร็จแล้วนำป้ายมา รับวัตถุมงคลรับมอบวัตถุมงคลนะครับ